ร้อยตรีศุภมงคลบูชาถ่ายเทศ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ท่านที่ปรึกษา ท่านประธานสภาเกษตรจังหวัด ท่านกรรมการหอรองรองประธานหอการค้า และสมาชิกทุกท่าน ตลอดจน ว าย อี ซี เช่นท่านประธาน ว าย อี ซี รองประธาน และคณะของ ว าย อี ซี กาญจนบุรีทุกท่านหอการค้ากาญจนบุรีเป็นองค์กรเอกชน เป็นหนึ่งในองค์กรหลักของภาคเอกชนที่ ผลักดัน การค้าเศรษฐกิจ พัฒนาเศรษฐกิจของกาญจนบุรีให้ มีความก้าวหน้า มีหน้าที่หลักในการร่วมมือกับภาครัฐเพื่อดำเนินการกิจกรรมต่างๆทางด้านการพัฒนา ด้านการพัฒนาด้าน การวางกรอบของงานต่างๆเพื่ออนาคตและการพัฒนาด้านเกษตรและการท่องเที่ยวของกาญจนบุรีซึ่งเป็น จุดแข็งของจังหวัดนะครับในแต่ละปีการบริหารงานจะมีการกำหนดการดำเนิน กิจกรรมการจัดประชุมใหญ่เป็นทุกปีแสดงผลงานต่างๆในรอบปีที่ผ่านมา และในวันนี้ก็เช่นเดียวกันการจัดงานวันนี้มีความพิเศษคือได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่กรุณามากล่าวปาฐกถาในส่วนของ ภาครัฐให้พวกเราฟังว่าจังหวัดกาญจนบุรีจาก โครงการจากภาครัฐหรือแนวคิดของภาค
ย
มาก่อนพิธีกรด้วย
บริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมเราเป็นหน่วยงานของกระทรวงการคลัง
เซล บอยเซลบอยบอกว่าวันนี้มาด้วยกันที่อบรมอยู่อีซูยังไม่กลับมา
ที่ทำภารกิจหลักก็คือค้ำประกันสินเชื่อกับลูกค้าที่ไปขอสินเชื่อกับธนาคารแล้ว
ค่ะ แล้วก็มีน้องไวซีหลายคน
หลัก
อ่
บอกว่า
ทรัพย์ไม่พอหรือหลักทรัพย์
า
ลูกอยู่วิสุทธ์ลูกอยู่
ไม่มี ใช้บสย
ครับ
โรงเรียนในกาญจนบุรีต้องไปซื้อเสื้อพละ
ในการค้ำประกันนะคะ
นะครับก็มาร่วมออกบูธในงานประชุมประจำปีของหอการค้านะครับ
ก็ครับสวัสดีนะครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับสู่การประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดของหอการค้าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
เอส เอ็ม อี Bank เราก็ให้บริการในด้านสินเชื่อนะครับ อ่าสนับสนุนผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดย่อมนะครับในจังหวัดกาญจนบุรี
ก็วันนี้น้องลินดาผมไม่เจอน้องลินดานานมากแล้วเพิ่งมาเจอวันนี้สวยเหมือนเดิม
อ่าผู้ประกอบการคนใดสนใจนะครับ
อุ้ยขอบคุณค่
ก็เชิญติด
โอ้
ะ
ต่อมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ
โหน่ารักนะคะ ก็วันนี้เรามี
ขอบคุณครับ
เป็นอย่างไรที่จะ มีผลกระทบในเชิงบวกกับผู้ประกอบการในภาคเอกชน จะทำให้พวกเราได้รับรู้และก่อเกิดประโยชน์ต่อการดำเนินกิจการของ เอส เอ็ม อี ทั้งรายเล็กรายกลางและรายใหญ่
ไปด้วยกันนะครับ วันนี้ต้องขอกราบเรียนว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีของเรานะครับท่านร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ท่านติดราชการสำคัญคือท่านองคมนตรีท่านได้มาติดตามโครงการพัฒนาพื้นที่สลับสละวะไร่โว่นะครับตามโครงการภูบดินทร์นะครับวันนี้จึงทำให้ท่าน ต้องจำเป็นที่จะต้องมอบให้ผมสุภมูลชาถ่ายเทศรองผู้ว่าการจังหวัดกาญจนบุรีมาพบปะกับพี่น้องชาวหอการค้าของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็เป็นความยินดีอย่างยิ่งเลยที่ผมได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ปีที่แล้วเราก็ได้มาคุยกันบนเวทีแห่งนี้นะครับเราก็พูด คุยกันในเรื่องประเด็นต่างๆที่ จำเป็นที่จะต้องนำเรียนให้ทางพี่น้องหอการค้าได้รับทราบทิศทางการพัฒนาจังหวัดรวมทั้งช่องทางการส่งเสริมการค้าการลงทุนหลายๆด้านด้วยกันนะครับวันนี้จึงได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอ ก่อนที่จะ เปิดการประชุมนะครับเรามาพูดคุยกันในเรื่องการพัฒนาจังหวัดก่อนนะครับซึ่งจากคำขวัญของจังหวัดกาญจนบุรี ที่ทุกท่านคงจะท่องกันขึ้นใจแล้วนะครับแต่วันนี้นะครับการพัฒนาของจังหวัดกาญจนบุรีของเราได้มีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นตลอดจนมี ความ เกิดขึ้นใหม่นะครับของสิ่งสำคัญในจังหวัดกาญจนบุรีขึ้นมาด้วยนะครับ